สารมันแต่กู
ไอ้พองแทบหมอบ ข้าวเมน
เป็นความจริงหรือฝันนะเนี่ยเราสองคนเนี่ยเฮ้ย
โอ้ ลำพูเมียพี
แกมึงเอาไป่แก
เอาไปแก
ลำพู
ไอ้พงใจเย็นพง
เออ ย โชคชะตาเงย ฟ้าลิขิต ชี ชีวิต เรา
ว่าเป็นสภาพนี้ได้ไงวะ
ใครทำอย่างนี้วะ น่าสงสาร
เห็นเมียแล้วสาว ถูกเข้าข้า เออ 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 หน้าใจหาย ลำพู ลำพู เออเจ้า มาทิ้ง พี่ไป ลำพู ไกลจากผัว แม่ทูลหัว มาห่างหาย เออ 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 ไปไม่กลับ
โอ้ทำไมลำพูเป็นสภาพนี้อ่ะ
ลำพู ลำพู
โอ้ย่อยยับเลย อะไรเกิดอะไรขึ้นวะ
เฮ้ยมึงทำใจเย็นเถอะมันไปดีแล้ว มันไปแล้ว
เจ้าเคยสัญญากับพี่ เราจะอยู่ด้วยกัน จนแก่จนเฒ่า จนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร จะอยู่เป็น ร่มโพร่มใสกับลูก จนมีลูกมีหลาน แล้วเจ้าทำไมต้องมาหนีพี่ไป ทำไมต้องมาหนีพี่ไปด้วย แล้วใครทำร้ายเธอ ลำพู ดวงวิญญาณของเธอจงรู้ ว่าไอ้พงผู้นี้ มันแทบจะขาดใจ มันสิ้นจะไป สัญญาว่า ไม่ว่าใครก็ตามที ที่มันก่อเวรสร้างกรรม ที่มันทำกับลำพู มันทำตราบาปยังไง มันจะต้องชดใช้กรรมเยี่ยงนั้น พี่จะขอเป็นเพชฌฆาต ตามล้างตามล่า ตามฆ่ามัน เพื่อมาเส้นสวงวิญญาณของเจ้าให้จงได้
ทำอะไรต้องมีสตินายพงษ์
ไอ้แฉะ เอ็งเป็นเพื่อนเกิดเพื่อนรักกับกู
ก็ใช่ไงทั้งช้ำทั้งแฉะนี่แหละ
ทั้งสองคน
เออ
กูมองไม่เห็นใครอีกแล้ว
ทำไมวะเพื่อน
มึงจะให้กูช่วยอะไรกูช่วยมึงเต็มที่เลยเพื่อน
ขอบใจด้วยความหวังดีของเอ็งทั้งสอง บัดนี้เมียข้าก็ตายไปแล้วลำพู คนอยู่ยังมีชีวิตที่ยังรอ ลูกสาวของกูเจ้าน้ำผึ้งและลูกชายของกูก็ยังยาวนัก
ดีแล้วมึงยังคิดได้แบบเนี้ยเพื่อน
กูจะต้องรีบกลับไปบ้านก่อนไม่รู้ว่าลูกกูอยู่ยังไง
มีเหตุผล
เออ
ศพลำพูนี้ กูจะเอากลับไปในเวลานี้ ก็เห็นทีไม่ได้ เพราะเจ้าหน้าที่กำลังตามจับพวกเราอยู่
แล้วจะให้ทำไงอ่ะ
เอ็งสองคนช่วยเป็นธุระแทนกู
ฮะ ให้กูเนี่ยนะ
ไม่ได้ให้มึงหากูพูดจริงๆ
โอ้โหไม่ต้องให้หาให้กูจัดการเรื่องศพเนี่ยนะ
เอาฝังไว้ แล้วกูมีเงินมีทองเมื่อไหร่ กูจะกลับมาขุดศพ เผาและทำพิธีศพให้สมเกียรติ
โอ้โหกูไม่ได้รังเกียจนะแต่แต่ว่า
ขอบใจนะเพื่อน
โอ้โห
เฮ้ย
ขอบใจมากกูกลับไปบ้านก่อนนะ
กูยังไม่ให้ได้รับเลย
เออ
ฝากเป็นธุระด้วยนะ
เออ
ขอบใจนะเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเอาเมียมึงตากเกลือไว้ก่อน
เดี๋ยว โอ้ยเรากูเอ้ยเดี๋ยวกูนอนไม่หลับมึงเล่นทำได้อย่างเนี้ยโอ้
โอ้ย ตาย ตายตาไม่หลับด้วย
ตาเหลือกจับปิด
บอกแล้วก่อนตายอย่ากินกาแฟเยอะตามันก็ไม่มันก็แข็งนะแจ้
มันจะเกี่ยวกันไหมเนี่ย
มึงหลับตามันก่อนจะ
อันลำพูพี่สองคนเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับผัวเองเดี๋ยวพี่จะจัดการเรื่องศพแต่ว่าเออถ้ามีอะไรมึงก็ไม่ต้องมาหากูนะมึงไปหาผัวมึงนู่น
เฮ้ยเดี๋ยวกูทำบุญให้
เอาเอาเอา ค่อยๆยกค่อยๆยก ไปงี้ดิ ไปงี้
ไปนู่นดิ
ไปทางนี้
มึงต้องไปฝั่งตรงนู้น
ไปทางนี้
โอ้ยมึงไปฝั่งตรงนู้นดีกว่า
โอ้ มึงได้ยังไงเนี่ย
โอ้ย นี่ มึงเชื่อกูมึงไปฝั่งตรงนู้นไม่มีใครเห็น
ไปทางถูกไปทางไหน
ฮะ
ไปทางไหน
ไปนู้น
อ่างั้นกลับ
โอ้ย ทำไปอย่างงี้ ไปเจ๊เพื่อน
เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
ไอ้แค่ มึงจะได้เรื่องไหมเนี่ย
เอางี้ดีกว่า
ยังไง
ไว้ไว้ข้างหลังไว้ข้างหลัง
เอาไว้ข้างหลังเหรอ
ข้างหลังข้างหลังฝั่งข้างหลังเลย
ได้งั้นเดี๋ยวเอาออกไปงี้นะ
เออ
เอาไว้เอาไว้ไงนุช
ไว้ข้างในนู่นไปไปไป
โอเค
โอ้ย ไปไว้นู่นไปนู่น
โอเค
ฟังแล้วนะ
เรียบร้อย
มึงกับกูอยู่ไม่ได้แล้วจะอยู่ทำไม
โอ้น้ำผึ้ง
ลูกยังคิดถึงแม่ ตั้งแต่นอนเปล ได้แต่เฝ้าถนอม แม่ ยุงรินตายตอม แม่ร้องกล่อม ถนอมหนูเรื่อยมา แม่จ๋า
แม่ไปสบายนะน้ำผึ้ง
โอ เล แม่ แม่จ๋า ลูกเอ๋ย นอนไวๆ
ไม่ต้องร้องนะ
ลอ ลูก หลับไป แม่จะร้อง เพลง ดวงใจแม่เศร้า ทั้งสวง แต่ วันนี้ แม่ เหนื่อย เหนื่อยเพียงใด ยังคงเฝ้า ถนอมแม่ แม่ จะทุกข์แม่พร้อม เฝ้า ร้องกล่อม ไม่เคยเรยร้างลา แม่จ๋า โอ เล เอ ล
ไม่ต้องร้องูไห้เลย
กเอ๋ยนอน
แม่ไปสบายแล้วนะ
ไวๆ แม่ ลูก ลูก หลับไป เมื่อจะร้อง เพลงเอ่ย ดวงใจ แม่สาว ทุกดวง แต่ วันนี้ แม่ เหนื่อย
ลูกแม่
เหนื่อยเพียงใด ไม่ยอมให้หนูเห็น
ดูแลตัวเองนะคะ
หนู พอร้องเพลงได้เป็น
อย่าดื้อกับพ่อนะลูก
จะร้องกล่อมเป็นเพลงแม่เคย ร้องกล่อมฟัง
ตั้งใจเรียนหนังสือ
เฮ โอ ละเฮ
จับลูกไม่ได้เลย
เฮ
ลูกจ๋า
แม่จะ นอนไวๆ ยาม แม่ หลับไหล
แม่
ลูกเฝ้าร้องเพลงไป ดวงใจ กล่อมแม่ทั้งดวง
โธ่น้ำพึ่ง
แม่
พี่สงสารเหลือเกิน
แม่จ๋า
ใจเย็นๆนะ
ป่านนี้พ่อจะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้พี่
ใช่อะสิ เป็นห่วงพ่อเหลือเกิน
ฉันคิดถึงพ่อจังเลยพี่
พี่ก็คิดถึงเหมือนกัน
พ่อคงไม่รู้ว่าแม่ตายแล้ว
ใช่อะสิ
น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง
อย่างพ่อมา
น้ำผึ้ง
พ่อ
น้ำผึ้ง
พ่อจ๋า พ่อจ๋าแม่ตายแล้วจ้ะพ่อ
รู้เลย น้ำผึ้ง
จ๋า
เอาแต่ร้องไห้ มันไม่มีอะไรดี ตอนนี้ พ่อหนีออกจากคุกมา เอ็งทั้งสองพ่อรู้ไหมว่าใครฆ่า แม่ลำพูของเอ็ง รู้หรือเปล่า
พ่อจ๋ากำนันหารข้าจ้ะแม่จ้ะพ่อข้า
ฆ่าแม่เจ้าเหรอ
จ้ะพ่อ
ใช่จ้ะพ่อ
แต่ตอนนี้ เราทำไม่มีหนทางที่จะสู้มัน ต้องรอเวลา พ่อจะหาโอกาสล้างแค้นให้กับแม่เจ้า แต่ตอนนี้ เองเป็นธุระช่วยพาน้ำผึ้งหลบหนีไปก่อน ถ้าหากมีเพื่อนมีพ้องมีญาติพี่น้องเอาไปฝากไว้ด้วย ข้าขอฝากไว้
ได้ครับพ่อ
ส่วนพ่อ จะต้องหนีเข้าป่า จำไว้ และพ่อจะมันมาหาลูก อย่าลืมอย่าลืมนะ ส่งข่าวให้พ่อรู้บ้าง
พ่อจ๋า
ได้จ้ะพ่อ
แล้วพ่อจะกลับมานะลูก
พ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวฉันดูแลเอง
พ่อไปก่อนนะลูก พ่อไปก่อนนะลูกนะ
พ่อจ๋าพ่อ
อย่าลืมนะ
ได้จ้ะพ่อ
ดูแลน้องให้ดี
ได้จ้ะพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะพ่อดูแลตัวเองด้วยนะ
ดูแล้วพ่อไปก่อนนะลูก พ่อไปก่อนนะลูกนะ
ไปเร็วเว้ยเฮ้ย
ลื่น
พี่พงษ์
โอ้ยเกือบไม่รอดเลย โอ้ยอย่าซะเหนื่อยเลย
พี่ไปยังไงมายังไงจ๊ะ ทำไมร้องห่มร้องไห้มาอย่างนี้
แม่ลื่น ข้าน่ะหนีร้อนมาพึ่งยิน ไอ้พงมันไม่มีใครอีกแล้ว ข้าเหลือเพื่อนเพียงเองเท่านั้น ที่พอจะหวังพึ่ง เองรู้ไหม พี่ถูกกำนันหารใส่ร้ายหาว่าเป็นเสือเป็นโจร จนโดนจับ จับเอาพี่ไปขัง
รื่นพอจะได้ข่าวพี่มาบ้างจ้ะ
ลำพู บัดเดี๋ยวนี้มันได้ตายเสียแล้ว
ลำพูตายแล้วเหรอจ๊ะ
กำนันหาร ด้วยการลวง จับพี่ไปติดคุก แล้วหลอกหมายใจ จะเอาลำพูไปเป็นเมีย แต่พอลำพูมันไม่ยอม มันก็ฆ่าลำพูทิ้ง วิญญาณลำพูไปหาพี่ ในสถานที่คุมขัง พี่ก็ไม่รู้ ว่าเป็นวิญญาณของลำพูเพียงแต่รู้ว่า ในโสตประสาทและจิตสำนึก แววแต่เหยีย แววแต่ได้ยินเสียงลำพู พี่จึงรีบกลับมาบ้าน จึงได้รู้ว่าลำพูมันตาย และตอนเนี้ย การที่พี่หนีออกจากคุกมา เจ้าหน้าที่กำลังตามจับพี่มา พี่อยู่ที่นี่ไม่ได้อีกแล้ว
พี่พงษ์
พี่จะต้องไปจากที่นี่ส่วนตัวของพี่เนี่ย มันพอที่จะเอาตัวรอดได้ สิ่งที่พี่เป็นห่วงนะสิ ลูกของพี่คนเล็ก มันเป็นผู้ชาย พี่เกรงว่าการที่จะเข้าป่าเข้าดงมันจะอันตรายยิ่งนัก ใครอยากจะมาฝากเองไว้เป็นที่ดูแลประดุจดังลูกในไส้ เองยืนการได้ไหมว่าจะเลี้ยงลูกพี่ ประดุจดังลูกในไส้ของเอง
พี่พงษ์เอาอย่างนี้นะจ๊ะ ลูกของพี่เนี่ยพี่ไม่ต้องห่วงตอนนี้พี่เอาชีวิตพี่ให้รอดก่อนดีกว่า รื่นให้สัญญากับพี่ลูกจะรื่นจะเลี้ยงลูกพี่ ให้สมกับเป็นลูกของพี่แล้วก็รื่นจะรักเขาให้เหมือนกับลูกของรื่นเลยจ้ะ
จริงนะ
จริงจ้ะพี่
ถ้าอย่างนั้นพี่ต้องรีบไปก่อน
พี่ไม่ต้องห่วงนะ
แล้วพี่จะย้อนกลับมาอีกครั้งฝากลูกด้วยนะลื่น
ตอนนี้พี่หนีเอาตัวรอดไปก่อนนะจ๊ะ
ลื่น
ขอให้โชคดี
เจ้ากำลังทำอะไรลื่น ทุกสิ่งอย่างพี่ได้ยินเต็มสองหู ไหนเจ้าบอกไม่ได้รักมันไง แท้ที่จริงเจ้าก็ยังมีใจให้มันอยู่ มาถึงเหตุการณ์ขนาดนี้
เจ้ากำลังมีความผิด เจ้ากำลังเลี้ยงลูกเสือลูกโจร
พี่พญาภูเบศร
หมายความว่ายังไง
พี่ฟังลื่นก่อนนะจ๊ะ พี่จะให้ลื่นใจร้ายไส้ละกรรมกับเด็กคนนี้ได้ยังไง พ่อเขากำลังเดือดร้อน เขาหนีร้อนมาพึ่งเย็นอย่างเรา พี่เข้าใจลื่นนะจ๊ะ เลี้ยงเขาไว้เถอะนะจ๊ะพี่ลื่นขอร้อง
ลื่น ลื่นจะให้พี่ในเลี้ยงสายเลือดโจรเหรอ ลื่นรู้ไหม สายเลือดโจรยังไงมันก็เป็นโจรอยู่วันยังค่ำ พ่อมันเป็นยังไง ลูกมันก็ต้องเป็นอย่างนั้น เธอเปรียบเสมือนกำลังจะเลี้ยงงูเห่าไว้ สักวันหนึ่งมันก็ต้องฉกกัดเธอ ลื่น พี่ว่าลื่นเนี่ย เอาลูกของไอ้พงษ์คืนกลับมันไปเถอะ
ไม่ได้ ลื่นทำอย่างนั้นไม่ได้ ลื่นให้คำสัญญากับพี่พงษ์ไปแล้วยังไงลื่นก็จะเลี้ยงลูกของพี่พงษ์จ้ะ
ลื่น เสียแรงที่พี่รัก นี่สรุปแล้ว เธอยังมีใจให้พงษ์และยังยืนยันที่จะเลี้ยงลูกไอ้พงษ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะจี้
พี่ไม่คิดเลย ได้ เธออยากเลี้ยงลูกมันมากใช่ไหม ก็ดี พี่จะให้เธอเลี้ยง แต่เลี้ยงบนเรือนใหญ่ไม่ได้ ห้ามนำลูกไอ้พงษ์ มาเลี้ยงบนเรือนใหญ่ของพี่ โน่นใต้ถุนบ้าน ไปเลี้ยงปนกับเล้าเป็ดเล้าไก่ วันใด ถ้ามันเสนอหน้าขึ้นมา เป็นเรื่องกับพี่พญาภูเบศร ส่วนลูกพี่เอาไหมพี่พี่จะเลี้ยงให้เด่นเหมือนดาว ให้แตกต่างกับไอ้แดนลูกของไอ้พงษ์จำไว้เอาลูกพี่มา
เป็นบุญของมันนะ ใช่ไหม
ใช่บ้าครั้ง ฟังคำ เลือดในน้ำลูกเรานี้ จะเลี้ยงให้เด่น เป็นเด็กดี ทอลูก ของพี่ก็ต้องเก่ง
รื่นอึดอัด พู
เอาลูกพี่มา
ดไม่ออก ยากที่จะบอกอธิบาย คำสัญญา ที่ ยิ่งใหญ่
มันลูกโจรนะเพื่อ
ยอมที่จะให้ข่มเหง เอาลูกพี่พงษ์
เอาลูกพี่มา
ส่งให้ผัว
พี่จะเลี้ยงเอง
ส่วนลูกของตัว
ง เลี้ยงเอง เอาไปซะอยากเลี้ยงก็เลี้ยงไปเลย
บ้านเขาจะแตกสลายขาดอยู่นี่
ก็บ้านเขา
ไง
ว่าไงพี่เพื่อนเก่า <laughs> เออ
กูไม่มีเพื่อนอย่างพวกมึงหรอก
โอ้ยอย่างน้อยอดีตเราก็เคยเป็นเพื่อนกันเห็นอกเห็นใจกันบ้างเถอะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพวกมึงก็เคยอยู่กับไอ้พวกโจรเพราะฉะนั้นกูไม่คบค้าสมาคมพวกมึงจะไปไหนก็เชิญ
อ้าว
แล้วแต่พวกมึง
ทำไมแกพูดอย่างนี้เนี่ย
เออ
เออ
เอ้ามึงจะมาอยู่อะไรกูอะ
ทำไมจะอยู่ไม่ได้แล้ว
ใช่
เออ
แกจะให้ฉันไปอ่ะไล่ฉันไปออกจากบ้านแกแกไม่คิดหรอไอ้คนข้างนอกก็เพิ่งไล่กูเข้ามาเนี่ย ไม่มีที่ไปแล้วจริงๆอ่ะขอ
จะไปไหนได้แล้ว
ไม่มีที่ไปก็เรื่องของพวกมึงสองคน
อ่ะถ้าเรื่องของกูกูอยู่กับมึงนะเอาเอาเตี้ย ขออยู่ด้วย
มึงจะอยู่กับกูเหรอ
ขออยู่ด้วยคนเธอไปไหนไม่รอดเหมือนกันไอ้พงมันก็ไปแล้วอ่ะ
อยู่ด้วยคนฉันเนี่ยไม่ได้เป็นโจรเหมือนไอ้พงมันหรอก
เอา
ใช่ติด
ฉันเป็นขโมย
ถ้ามึงจะอยู่กับกู
โอ้ยนี่ก็ เหมือนกันเลย
อ๋อเหรอ
มึงต้องเลิกเป็นเสือเป็นโจรนะ
เราเป็นเสือเป็นโจรแล้ว
อย่าให้เสียชื่อบ้านพญาภูเบศร
จะไม่เป็นเสือแล้ว
ขอรับ
เอาอย่างนี้ มึงช่วยเลี้ยงและดูแลลูกกูให้ดี
เอางั้นเลยเหรอ
ให้ให้เลี้ยงเด็กคนเนี้ย
ใช่
ลูกลูกของแกนะ
เออ
อ๋อโถ
เลี้ยงให้เด่นเหมือนดาว
เลี้ยงให้เด่นเหมือนดาว
อนาคตกูจะให้มันส่งเสียให้มันเรียน
อนาคตมันต้องดมกาวมันจะได้ดึงดาวไง
มึงจะดมกาวทำไมอ่ะ
โอ้ยบ้า
ก็จะได้
ให้เด่นเหมือนดาวอ๋อ
ให้เรียนสูงสูง
เรียนสูง
อ๋อ
โตขึ้นได้มียศพญาเหมือนกู
สูง
ได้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 ถ้า
นี่ พูดถึงเลี้ยงเด็กนี่นะ
ทำไม
ผมเลี้ยงมาหมดแล้ว
จริงป่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่เลี้ยงได้หมด
ไอ้บ้า
โอ้โห
พูดถึงเด็กเนี่ยขอค่าดูแลก่อนเลย
ค่ะมึงเอาเท่าไหร่วะ
การเลี้ยงเด็กนะมันก็ต้องมีค่านม
อ๋อ
ค่าแพมเพิร์ส
อ๋อ
เออ
ค่าเล่าเรียนหนังสือ
เออ
ฉันขอเลย ห้าหมื่นแปด นิดเดียวนิดเดียวเบิกก่อน
มึงขอเกินเงินเดือนกูไล่สันดาน
เดี๋ยวจะไปซื้อกล้วยบดให้ลูกแกกินเลยนะ
ขอรวยเลย
เอาละฟังคำกูให้ดีมึงเลี้ยงลูกกูให้ดีและสายตาของมึงสอดส่องให้ดีอย่าให้ลูกของไอ้พงเหยียบมาบนเรือนใหญ่ของกู ขอรับ
ครับได้ครับ